ที่ สิบหก นะคะ ข้อที่ สิบหก ถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อหนึ่งเนี่ยถูกไหม ข้อหนึ่งเนี่ยคุณครูบอกเลยนะว่ามันไม่ถูก เพราะอะไร เพราะการกระจัดเคลื่อนที่ในหนึ่งรอบเนี่ยนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเริ่มจากจุด A แสดงว่ามันก็ต้องจบที่จุด A ดังนั้นการกระจัดคือระยะทางจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย จากจุด A แล้วก็มาที่จุด A เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยเป็นยังไงคะ มันจะเป็น หกร้อยสิบหก ไม่ได้ การกระจัดข้อนี้เท่ากับศูนย์นะคะ ข้อที่สอง ความเร็วเฉลี่ยคงที่ อ่า ความเร็วคุณครูใช้สูตรนี้นะในการหาดูซิว่าจะเท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทีไหม V เท่ากับ S ส่วนด้วย T ซึ่ง S เนี่ยคือ S ของการกระจัด S ของการกระจัดคือศูนย์ และการกระจัดเนี่ยเราบอกแล้วนะว่าเป็นศูนย์ ดังนั้นถ้าศูนย์หารอะไรเนี่ย อันนี้คือนาที เปลี่ยนเป็นวินาทีคือ สามร้อย ศูนย์หารอะไรก็ได้ศูนย์ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดนะคะ เพราะว่าความเร็วเฉลี่ยมันไม่ถูก ต่อมาข้อที่สาม วิ่งได้นะคะ การกระจัดสูงสุดอยู่ที่จุด C แสดงว่าเขาจะวิ่งจากจุด A มาเรื่อยๆ ใช่ไหม แล้วก็มาที่จุด C อันนี้มีการกระจัดสูงสุด ข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อสาม ข้อที่สี่ผิดตรงไหน ผิดตรงอัตราเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาที อันนี้ผิดเลยนะ เพราะว่าอัตราเร็วก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t แต่ s ตรงเนี้ย s ของระยะทาง ไม่ใช่ s ของการกระจัดดังนั้น s ของระยะทางคือเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องมาดูที่รูปวงกลม ว่ามีเส้นรอบรูปคือเท่าไหร่ สูตรหาเส้นรอบรูปคือ สอง พาย r เมื่อนักเรียนหารมาแล้วเนี่ย มันจะได้คำตอบอยู่ที่ประมาณ สอง สอง กว่าๆ สองจุดศูนย์ห้า เนี่ยแหละ อ่า ไม่เชื่อลองกดเครื่องคิดเลขหาดูนะ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r เขาบอกมารัศมีคือ เก้าสิบแปด ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราคำนวณออกมาแล้วนะคะ จะได้คือ หกหนึ่งห้าจุดสี่สี่ ซึ่ง หกหนึ่งห้าจุดสี่สี่ คือ s ใช่ไหม หารด้วย t คือเวลา เวลา ห้า นาที เอา ห้า นาทีมาแปลงให้เป็นวินาทีก็คือคูณ หกสิบ จะได้ สามร้อย วินาที อ่ะ คุณครูหาร เนี่ย ได้คำตอบเป็น สองจุดศูนย์ห้า เมตรต่อวินาที ข้อสี่ก็เลยผิดนะคะ